เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากคุณธรรมห้าข้อ ญาติโยมสาธุชนทั่วไปก็สามารถเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ ข้อแรก อุฏฐานโก อุฏฐานโกแปลว่าขยัน ผู้ที่จะมียศมีตำแหน่ง ในเบื้องต้นต้องมีความขยันเป็นพื้นฐาน หลวงปู่ของเราเนี่ยท่านบวชเข้ามาแล้วท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนดูดาย บวชเข้ามาแล้วท่านก็ทำขยันทำหน้าที่ของท่าน ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น เจริญจิตภาวนา ตามสมควรแก่อัตภาพตามสมควรแก่กำลังของท่าน ท่องบนสาธยายในบทสวดมนต์ต่างๆ เพราะถ้าไม่ท่องไม่บ่นไม่สาธยาย เวลาญาติโยม นิมนต์ไปงานบุญต่างๆ ขึ้นบ้านใหม่ งานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสวดไม่ได้ โยมก็จะตำหนิ ก็จะตำหนิว่า เอ๊ะ พระบวชเข้ามาแล้วไม่ท่องบ่นสาธยาย มาสวดมนต์เย็นบ้างก็ไม่ได้ มาสวดอันนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความขยันนี่มีอยู่ในตัวของหลวงปู่ ถ้าผู้ใดบอกว่าถ้าพระสบายแล้วมาบวชเบิ้งมาแข่งกับหลวงปู่เบิ้งเนาะ หลายคนบอกว่าโอ้ยแม่นละบวชแล้วสบาย ถ้าสบายอาตมาว่าวัดก็คงจะบ่มีพระหน่อยดอก เพราะอะไร เพราะการบวชเข้ามาเนี่ยต้องมาฝึกหัดขัดเกลาหลายสิ่งหลายอย่าง อุปมาพระกับชาวบ้านเนี่ย อุปมาคือกันครับ ลิ้นกับฟัน หรือบ่สันกับถ้วยกับบวงไม่ออกก็ออก บางครั้งบางที ความคิดระหว่างบ้านความคิดกับพระเนี่ยคิดบ่คือกัน พระก็คิดแต่ในเรื่องของพระโยมก็คิดแต่ในเรื่องของโยม คำว่าคิดในเรื่องของพระคืออะไร ก็จะคิดไปในเรื่องบุญกุศลเรื่องคุณงามความดีอะไรประมาณนี้ โยมก็จะคิดไปอีกมุมหนึ่ง จะพัฒนาจะร่ำจะรวยอย่างโน้นอย่างนี้ บางครั้งบางทีความคิดมันไม่ตรงกัน ก็ทำให้วัดกับบ้านทะเลาะกันได้ เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น หลวงปู่ท่านก็ใช้ความอดทนอดกลั้นนี่แหละ กัดแขวใส่ผลได้ไม่ออกก็ออก ลังเทือลังที่ ลังเทือลังที่น้อยใจก็มีหลวงปู่ โอ้ยกูสิมาอยู่ให้ชาวบ้านด่าให้หยังลูกกูก็มีหลานกูก็มีผู้เด้ลังเทือคิดน้อยใจเนี่ย แต่เพราะความอดทนอดกลั้นความขยัน มองเห็นประโยชน์มากกว่า คำว่าประโยชน์มากกว่านั้นก็หมายความว่า อยู่ในวัด เพื่อ ฝึกหัดขัดเกลาปฏิบัติสมณกิจสมณธรรมนี้เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะ ไปใช้ชีวิตเป็นฆราวาสญาติโยม ท่านก็อยู่ให้พวกเราได้เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา อันนี้แหละข้อแรก ความขยันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ญาติโยมก็เหมือนกันนั่นแหละ ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นข้าราชการก็ตามเป็นชาวบ้านก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความขยัน อันนี้ธรรมะข้อที่หนึ่ง